อืม ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเลยแฮะกับเกมที่ชื่อว่า dating simulator แต่ตัวละครคาวาอี้แบบนี้ <laughs> นี่มัน Ark Simulator ชัดๆ อ่า นี่แหละเสน่ห์ที่ผมเรียกว่า perfect ครับผม ตัวละครที่เหมือนกับหลอดยาสีฟันโดนลูดจนหมดแล้ว ให้ชื่ออะไรดี House Smash <laughs> เอาละก่อนอื่นเลยก็ต้องเริ่มจากการเปิดแอปฮะ Finder เฮ้ยเดี๋ยวก่อนค่าสมัครแอปเจ็ดร้อยกว่าบาทโดน scam อีกแล้วปะเนี่ย เว็บตังค์ไม่พอฮะ แต่เพื่อความรักผมจึงจะต้องไปหาตังค์เพื่อสมัครแอปอ่ะแล้วก็ตามภาษาชีวิตคนโสดฮะ ขั้นแรกของจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งความสัมพันธ์ก็คือหาตังค์ก่อน โคตรเศร้าเลย โอ้แล้วดูสภาพรถกูสิ กูดูสภาพแล้ววินดีเซลยังไม่กล้าขับเลยฮะละบอส มาทำงานครับผม อย่าใส่ใจส่วนสูงที่ผิดปกติกับแขนทีเล็กกูนะ งั้นนี่ง่ายๆก่อสร้างให้เสร็จแล้วจะได้ได้สามร้อยบาทต่อการทำหนึ่งครั้ง โอ้ คุ้มมะเนี่ยอะไรแต่เสียงดังน้อยไปนิดหนึ่งแฮะ นั่นก็ดังไปนิดนึงนะอ่ามาเริ่มในการขุดไอ้ท่อนี่ก่อนเลยละกัน ผมไม่รู้เหมือนกันฮะว่ากูทุบทำไม มันต้องไปวางในพื้นไม่ใช่หรอเพื่อน อ่าแล้วคนนี้ก็เอาค้อนทุบไม้โง่ๆเฉยๆทั้งๆที่มีเลื่อยอยู่ตรงนี้ มีบางอย่างบอกผมแฮะว่าโฟร์แมนที่นี่จะทุจริตอ่าแต่ช่างมันฮะ ตังคือตังอะนะ เรามาตามหาความรักในเกมนี้กันครับ ผมไม่ได้มาตามหาตังโง่ๆเออผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแขนทีเล็กสั้นๆของผมยกไอ้ไม้นั่นผมได้ยินธีมซองบัวใครขึ้นเลยฮะ อย่าไปใส่ใจนางแล้วกันเอาละบอส ผมมาแล้วฮะ แล้วก็ผมจะไม่ถามแล้วกันว่าทำไมมีแรงงานเด็กอยู่ข้างในค่ายโอเคนะ โอเคค่าสมัครได้เวลาตามหาหัวใจแล้วฮะ แมท โอ้แมททันทีเลยเว้ยเจสอายุสามสิบเอ็ดปี เขาทักมาว่าไฮเจอกันเลย เจอกันเลยแม่คุณ ฉันว่าเราควรรู้จักกันมากกว่านี้นะเฮ้เจอกันเลยนางตอบตกลงด้วย <laughs> yes เรียบร้อยโกได้แล้ว แม่แมตช์แรกก็ได้เลยเว้ย สุดยอดจริงๆไงเราเนี่ยทำไงได้เกิดมาหล่อดีเนาะเฮ้ยหวัดดีคุณผู้หญิง อย่าใส่ใจเรื่องรถและวิธีจอดที่แบบขับเหยียบสวนดอกไม้คุณนะ ในที่สุดเธอก็มา เออผมต้องให้คุณรออยู่หรือเปล่า เธอมาช้าเกินไป สภาพของรถเธอก็ใช้ไม่ได้ แล้วคุณก็ดูไม่ดีในสภาพของนั้นด้วย แสดงว่าชอบกูแล้วสิ ไปตายซะ <laughs> แล้วแม่มาให้ตังกูมาหกพันเอาไปซื้อเสื้อผ้า <laughs> นั่นถ้าไม่เรียกว่าอนาถาก็ไม่รู้จะเรียกตัวเองว่าไงล่ะ <laughs> สาวปฏิเสธไม่พอไม่ให้ตังค่าสงสารอีก โอ้โอ้โลกอันแสนโหดร้ายเขาอดสแมัชเอาล่ะมาซื้อเสื้อผ้ากันครับผมไม่แน่มันอาจจะเพิ่มโอกาสและเสน่ห์ของผมสักนิดนึงก็ได้ โอ้แต่ไม่อยากเชื่อว่าผมเดินผ่านคานประตูท่านมาได้โดยที่หัวไม่โขกโอเคไหนดูซิว่าเราหล่อขนาดไหน <laughs> <laughs> โอ้โหร้านขายเสื้อที่นี่ฮะจากเสื้อเชิ้ตตัวละพันห้าไปยันชุดสูทตัวละแสนนี่มึงขายเสื้อหรือรับบริการฟอกไตวะเนี่ยเพื่อนอาล่ะซื้อได้แค่เสื้อกล้ามนี่นะฮะน่าจะที่สุดของหุ่นอย่างผมแล้วเอาล่ะลองกดโทรศัพท์แล้วก็หาคู่อีกรอบ แมททันทีเสน่ห์กูนี่แรงจริงโอ้คนนี้น่าจะมีโอกาสสูงฮะหน้าเราเหมือนกันเยอะเลยเอาล่ะฉันจะพูดตามตรงเลยนะมาที่ที่อยู่ที่ฉันให้เธอด่วนจีฉันกำลังรออยู่มันเป็นชะตากรรมของเรา ว่ากูโดนฆ่าหมกป่าแน่เลยโอเคกำลังไปยาหยี <laughs> ไปไม่รู้ว่าอะไรครับผมจะโดนฆ่าหมกป่าก็ช่างแต่กูไปแล้ว โอกาสมีอย่าปล่อยให้หลุดมือ Let's go เอาล่ะปิ๊บปิ๊บถอยไปยาหยีกูกำลังรออยู่เราหนุ่มสาวทั้งหลายอย่ามาขัดขวางความรักไม่งั้นกูชนตายไม่รู้ด้วยนะถอยไปเพื่อน กูมาก่อนกูได้ก่อนโอเคนะ ฮึบ โอ้สวัสดีคุณผู้หญิงคนที่เรานัดเจอกัน โอ้ยสปีชีส์เดียวกันกับกูปะเนี่ยไม่คิดว่าคุณจะมานะไปหาอะไรกินกันมีบางอย่างที่ฉันต้องการคุยกับคุณ แล้วก็ตามมาด้วยป้าคุณผู้หญิง Let's go eat something ก็ผมรู้จักร้านอาหารใกล้ๆนี้อร่อยมากเลยนะ เมนูกะเพราไก่ไข่ดาวสุดยอดจริงๆถึงแม้จานหนึ่งจะไม่แพงแต่อร่อยกับภัตตาคารห้าดาวเอ้ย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  ที่จะฆ่าคู่กูเรื่องไงเพื่อน โอ้ โอเคโทษทีเพื่อน เองคงไม่มีสิทธิ์ฆ่านางได้หรอกก็เป็นสาวที่เหมาะกับฮักดีเนาะผมอยากจะบอกอยู่นะว่า Hulk smash แต่ตอนนี้ฮะฮักกลัวอ่าแล้วก็เข้ามาในเมืองแล้วฮะ หวังว่าข้าวมื้อนี้คงไม่จบด้วยการที่แบบผมกลายเป็นอาหารแทนนะนะ อ่า ป้าคุณผู้หญิง ก็อย่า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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นคำคำเจ้าใจเย็นคุณ ร้านอาหารอยู่ตรงนู้นเดินอ้อมรถเอาก็ได้เสียดายรถกูแดนนี่คาเฟ่ สวัสดีครับผมสองที่สำหรับคู่ที่มาเดทกันนะครับ ไปไปมึงไปไหนก็ไปไป ก็อย่างว่านะครับผมคุณเจ้าของร้านครับสองที่สำหรับผมกับคู่เดทครับผมแต่วันนี้บังเอิญว่านางไม่มาฉะนั้นช่วยไปนั่งคุยกับผมแทนหน่อยผมบอกตามตรงกูกลัวอีนี่เหลือเกิน please โหแต่ดูไซส์เก้าอี้ของที่นี่กับตัวผมดิ ว่าผมคงต้องนั่งพื้นแล้วแหละอ่า ลุงเด็กเสิร์ฟสนูปด็อก รบกวนเอาเก้าอี้ออกแล้วให้กูนั่งพื้นเถอะ อ่ะ ก็ไม่ว่าอะไรนะแม่นางถ้าเกิดจะคุยกับเป้าของผมอ่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวให้คู่ของผมเป็นคนสั่งเลยนะครับผมคุณลุงสนุปด็อก อืม ก่อนสั่งอะไรมาเนี่ยไม่เอาน้ำเอาอะไรมาแก้แค้นคอหน่อยล่ะฮะอย่างที่ฉันต้องการเลยฉันสั่งอย่างระวังเพราะฉันเป็นพวกมังสวิรัติมันก็เลยสั่งชูโรสิบอันเนี่ยนะในยามว่างคุณชอบทำอะไรอ่า นักเต้นสิถามได้ขาอย่างนี้ยังจะเป็นอะไรได้อีกฉันไม่ชอบสิ่งที่ทำให้ฉันเหนื่อยฉันอยากคุยกับคุณถึงเรื่องงานอดิเรกอะนะแต่ว่าตอนนี้ฉันไม่อยากคุยแล้วเอาอีก เธอไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการแต่ไม่ต้องห่วงฉันจะจ่ายค่ากับข้าวนี่เองแล้วเอาตังค์ห้าสิบบาทนี่ไปซื้อของขวัญให้คน <laughs> สองคู่ที่ได้ แม่งกูได้ตังค์จากคู่ทั้งคู่เลยกูพยายามหาคู่หรือหาตังค์จากความสงสาร <laughs> โอเค ผมต้องไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ครับผมไปยอมซื้อก็ได้แบบอะไรเฟอร์นิเจอร์อย่างแรกฮะเอ่อ เอาเตียงนอนนี่ละกัน เตียงบวกเสน่ห์หนึ่ง กูไม่คิดว่ามันจะบวกเสน่ห์นะเพื่อนโอเคซื้อเตียงเสร็จแล้วฮะบวกเสน่ห์อีกหนึ่งผมไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงแต่เอาเป็นว่าตอนนี้ผมหล่อขึ้นแล้ว ไปกลับบ้าน ฮะละถึงบ้านแล้วฮะอย่างน้อยตอนอยู่บ้านผมก็ไม่ต้องห่วงเรื่องสาวที่หน้าตาเหมือนชีฮักจะมาว่าผมหน้าเตียด ถึงแม้บ้านผมสภาพมันจะดูเหมือนกับกระท่อมแม่มดก็เหอะเอาละเอาเตียงเดิมออกฮะเอาวางไว้ตรงนี้ทำเป็นพรมเช็ดเท้าเลยแล้วกันแล้วก็เอาเตียงใหม่มาไว้ตรงภาพที่เพิ่งแขวนไปข้างบนสดๆนี่เลยฮะ อ่า shit here we go again แมทไหนดูสิใคร นาเว่ต้องการเจอกันเลยหรือเปล่าเอาสิวะ ป่ะ let's go เฮ้ what's up เนไลล่ามาแล้วเบเบ้ ไหนขอดูสภาพหน่อยสิ โอ้โหสวยเหมือนในรูปไม่มีผิดเลยฮ่าดีมากฉันเคยเห็นคุณ ผมก็เคยเห็นคุณเช่นกันนี่มันบทสนทนาโอบิเวียนอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยโยเท่าแก่ ผมเองคนเดิม พาคู่ใหม่มาอีกแล้วไม่ทราบว่าคุณต้องการกินอะไรคุณผู้หญิงเอาชาไหมหรือว่ากาแฟดีเพราะอันอื่นนอกจากนี้กูไม่มีตังค์จ่าย <laughs> งั้นไข่กับเบคอนละกันเนาะ อ่ะอาหารง่ายๆ เป็นไงประทับใจไหมตัวเอง นี่มันเมนูอะไรกันเนี่ยไอ้โง่เอ้าถ้าพูดอย่างนี้มึงกินอีนี่ซะอย่างดีกว่าทำไมจู่ๆถึงโมโหอะฉันเป็นพวกเวเกทาเรียนพวกมังสวิรัติอีกแล้วกูจะรู้ไหม บอกตามตรงเลยว่าฉันรับไม่ได้เออเรื่องของหล่อนไปไปไหนก็ไปแม่เสน่ห์ของผมทำให้สาวหลงกลไปอีกรายฮะคุณนี่มันเสือร้ายจริงๆ Your match เอ้าได้คู่อีกแล้วเหรอ ไหนดูซิ ได้แมท ใครเนี่ยกาเบรียล่าไฮสวัสดีว่างหรือเปล่าวันนี้ yes เอาล่ะมาถึงบาร์แล้วแม่นาง บาร์นี้เป็นบาร์ที่ดี แสงก็ดีดนตรีก็ดีนักร้องก็หล่อหน้าตาดีผมว่าคุณน่าจะชอบที่นี่เลยแหละปะ let's go โอ้แต่เขาหวังว่ากู กูคงว่าเขาคงไม่คิดว่าผมพาเด็กเข้ามาที่นี่นะเออ เอาล่ะสำหรับสองที่ครับ โอ้บาร์สวยใช้ได้เลยแฮะสำหรับเกมนี้โอเคไป มานั่งสนทนากันอย่าใส่ใจขาข้างๆของผมสองข้างนะจ๊ะเอาล่ะปกติสั่งอะไรกินนะอะไรก็ได้วอดก้าเอาล่ะนั่นวอดก้าข้างๆคุณผู้หญิงมึงพูดเองนะว่าอะไรก็ได้คุณคิดยังไงกับดาราศาสตร์เหรออ๋อไม่ใช่ดาราศาสตร์นี่หว่าขอโทษฮะความเชื่อเรื่องราศีนางน่าจะบอกว่าดาวของเราสมพงษ์กันมาคบกันไหมดีกว่าอย่ามาคุณผู้หญิงผมนี่เซียนละโดน friend zone บ่อยกว่าหลอนเข้าส้วมทั้งชีวิตอีกนางถามว่าผมทำอะไรเป็นอาชีพ ธุรกิจการบิน ขายตั๊กแตนส่วนฉันยังเป็นนักเรียนอยู่ฉันไม่ได้ทำงานไม่ใช่ว่าหล่อนอายุสี่สิบหรอเอาล่ะเราคุยกันที่นี่เสร็จแล้วฮะหลังจากที่นางบอกว่าเป็นนักเรียนอยู่กูก็ขนลุกละอายุสี่สิบนี่คือตอแหลกูหรือเปล่าคุณผู้หญิงเพราะบอกตามตรงนะถ้ามึงไม่สี่สิบ กูนอนคุกนะอ่ะแล้วนอกจากบาร์ไม่พอก็ต้องมาเสียตังค์กับร้านอาหารอีกอ่ะเท่าแก่เหมือนเดิม พามาอีกแล้วหวังว่าแม่คงไม่ใช่วีแกนอีกรอบนะไข่กับเบคอน เมนู staple ข้างหน้าคุณควรระวังกว่านี้หน่อยนะ อย่าบอกนะว่ามึงวีแกนอีกแล้ว You sound like a <laughs> ผู้หญิงที่นี่เป็นอะไรกับเบคอนไข่ดาวกูรู้อยู่ว่ากินแต่ผักแต่ต้องเกลียดข้าวไข่ดาวกูขนาดนั้นเลยเหรอไปผลแล้วไปขอโทษแม่กูด้วย <laughs> ด่าแม่กูรอบที่สองนะ <laughs> กูจะเล่นเกมคลายเครียดกูเจอด่าแม่ Hey yo what's up สวัสดีสกายล่า รู้หรือเปล่าคุณสวยที่สุดที่ผมเคยเจอเลยนะซึ่งอันนี้พูดจริงๆนะเพราะแต่ละคนที่เจอมาวันนี้คือแบบอื้อหือตาม step ฮะอยากจะไปที่ไหนไปกินข้าวโอ้ เออกินข้าวก่อนอีกแล้ว เออเตงเตงแน่ใจว่าอยากกินข้าวคือกูมีประวัติไม่ดีมากเลยนะกับการกินข้าวเนี่ยคือกินข้าวในเกมนี้ทีไรฮะแม่ผมเดือดร้อนทุกรอบ เอ้ย สวัสดีเท่าแก่กลับมาอีกรอบ เออ แล้วรอบนี้ก็คือ ให้นางสั่งเถอะ ไป โอ้โห จานนี้เจ็ดสิบห้าจานนี้หกสิบห้าจานนี้สิบ จานนี้อีกห้าสิบ มึงฆ่ากูเหอะบอกฉันเกี่ยวกับการศึกษาของคุณหน่อยต้องคีโมให้ดูดีไว้ก่อนฮะเพราะคนนี้ต้องได้เออผมจบจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด top ของโลกเลยนะครับผมไปบาร์แล้วหาเครื่องดื่มจิบกันป้าคุณผู้หญิง Let's go อุ๊ฟ แต่โคตรแพงนางชิบหายตังกูไม่พอ ล้างจาน <laughs> โอ้ อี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 สกายล่ะ มึงนะมึง เจอสาวแดกแพงต้องมานั่งล้างจานหลังร้านฮะ ปล่อยให้นางนั่งรอในรถไปก่อน อ่าเป็นไงสกายล่าเดทวันนี้ perfect ไหมดูลีลาการล้างจานอันแสนสง่าของชายชาตรีอย่างฮัก โอเค ไป มาล้างจานอีกรอบกันฮะ เชิญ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 เอาล่ะคุณผู้หญิงเชิญสั่งอะไรกินดี อ่า เอาแพงสุดไปเลย โอ้ โห แม่งแพงสุดจริงด้วย หายใจออกเดทอะเพราะว่าผมโดนหลอกแดก เอาล้างจานอีกรอบอีดอก อีสกายล่า มึงนะมึง จานที่ยี่สิบสี่ พอเสร็จ หวังว่าคงไม่ข้ามวันนะนะ แม่ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนคือบอกตามตรงเลยฮะวันนี้ทั้งวันคุยกันก็ไม่ถูกคอ ดีแต่กินอย่างเดียวฮะ กินของแพง จบโง่ๆฮะเหมือนแบบนั่งมองตากันเฉยคือถ้าจะเอาอย่างเงี้ยกู กูเลี้ยงหมาก็ได้ไหมนางพานางนี่ไปเดทด้วยไม่ต่างกับพาหมาไปเดินสวนสาธารณะเลยครับผม เปลืองกลัวด้วยซ้ำไปอุละเซ็งและนี่ดูสภาพเหมือนจะไม่มีบ้านอยู่ด้วยนะ ต้องมานอนบ้านกูอีก ลำบากกูชิบเป้ง เพื่อนกูยังไม่ทำให้กูลำบากขนาดนี้ เฮ้ย ไปมีเตียงสองอันนอนรอนตรงนี้เลยกูนอนเตียงตัวเองแล้ว โชคดี ที่นี่คือที่ทิ้งขยะเหรอ แต่อย่างน้อยเธอก็มีเตียงที่ดูสุขสบายนะรู้หรือเปล่า I can't do without a good เดี๋ยว เอาจริงดิ
Skibidi dop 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 yes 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 skip skibidi dip skibidi double double double
อันนี้คืออันนี้คืออะไร วะ
double yes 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 skibidi dop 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 dop
ขอหายใจก่อน มึงเล่น จำจี้หรือ
Skibidi dop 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 dop
ว่าไล่วิญญาณไล่
skibidi dop dop skibidi dop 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 dop.
ผมไม่คาดไปถึงว่าจะมีซีนนี้ฮะ แต่ซีนนี้เป็นซีนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะดิ้นเฉยๆ เกมนี้จะ perfect มากเลยฮะถ้ามันปรับให้เล่นง่ายกว่านี้ เอาละก็ วันนี้ผมมีเวลาอัดแค่นี้อะครับผมทุกคนฮะ คือที่จริงอะเกมเนี่ยผมจะเล่นได้นานกว่านี้อีกนะเพราะว่าเกมมันก็ไม่ได้แย่นะเกมมันตลกดีผมว่าแต่ประเด็นก็คือมันโคตรจะลำบากเลย คือแบบผมต้องใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเพื่อหาตังค์ สามร้อยซึ่งสามร้อยหมดภายในเดทแรกเดทเดียวฮะอีตัวเมื่อกี้โคตรแพงเลยด้วยดังนั้นก็ไม่ไหวครับผมเกมนี้ฮะคลิปเดียวพอคิดซะว่าเป็น one trick pony ของเกมแล้วกันครับผมแต่ใช้ได้ครับผมคอนเซปต์โอเคคอนเซปต์โอเคครับตลกดีผมว่าเอาล่ะขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับตอนนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับก็ช่วงนี้อาจจะอัพคลิปช้าเลยประมาณนี้นิดนึงครับผมแล้วก็นั่นแหละฮะขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับผมถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีฮะ